เจ็ดคนวนเวียนเรามาเที่ยวหาดเทียนเวียนเอ่ยเวียนวนเจ็ดคนวนเวียนเรามาเที่ยวหาดเทียนเวียนเอ่ยเวียนวนเทียนดับก็เลยสับสนเรามาเจ็ดคนวนหาหาดเทียนลงเรือมาหน้าบ้านวัดใหม่สำราญศาลาการเปลี่ยนคลื่นลมแปรปรวนกราบหลวงพ่อทวนก่อนไปหาดเทียนรีบขึ้นเขาเรดารีบขึ้นเขาเรดาแล้วไปยืนแหกตามองหาหาดเทียนถึงหาดเฮฮาดีใจจริงหนาได้มาหาดเทียนตะโกนเว้ยเฮ้ยดีใจจริงเว้ยเรามาเที่ยวหาดเทียนเสียงแม่ค้าตวาดแหวเสียงแม่ค้าตวาดแหวนี่หาดแสมนะไม่ใช่หาดเทียนผิดหาดได้ไงเลยจ้างมอไซค์ให้ไปส่งหาดเทียนนั่งเงียบเป็นเป่าสากไม่กล้าแหกปากเพราะกลัวเจอเซียนเดินลงหาดเงียบกริบเดินลงหาดเงียบกริบค่อยๆกระซิบอันนี้ไงหาดเทียนเกาะล้านมีเขาเยอะหันมองดูเหอะมีรอบหาดเทียนแต่ไม่รู้เขาอะไรเดินไปถามใครเขาก็ทำหน้าเอียนก็พอนึกชื่อได้อยู่ก็พอนึกชื่อได้อยู่คือเขาไม่รู้ไม่ต้องมาเนียนหน้าร้อนไปเที่ยวห้างหน้ากินไก่ย่างก็ไปเที่ยววิเชียรหน้าหนาวไปเที่ยวน่านถ้าเที่ยวเมืองจันทร์ก็ต้องหน้าทุเรียนหน้าฝนนี่ไม่รู้สิอ้าวหน้าฝนนี่ไม่รู้สิแต่หน้าตาดีต้องมาเที่ยวหาดเทียนสี่คนวนเวียนเรามาเที่ยวหาดเทียนเวียนเอ่ยเวียนวนสี่คนวนเวียนเรามาเที่ยวหาดเทียนเวียนเอ่ยเวียนวนเทียนดับก็เลยสับสนเรามาสี่คนวนหาหาดเทียน